สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผม JayJarern อีกครั้งแล้วในรายการหอมมั้ยครับนะครับ ในเทปนี้ผมจะมาพูดถึงน้ำหอมไทยตัวหนึ่งนะครับ ที่เคยทำคลิป review แบรนด์เขาไว้หลายกลิ่น แต่ว่าวันนี้จะเจาะพูดตัวเดียวเลยมาขยี้เพิ่มเติม เพราะรู้สึกว่ามีเรื่องที่อยากจะมาพูดคุยกันนะครับ แล้ววันนี้ก็ได้ไปลองดมน้ำหอมเปรียบเทียบมา ก็คือ พระเอกของเราในวันนี้นะครับ ก็คือแบรนด์ le clche นะครับ กับน้ำหอมที่ชื่อว่า Quiet Vanilla vanila แบบเงียบๆนะครับ นี่น้ำก็จะเป็นสีแบบนี้นะ เดาได้เลยไหมว่ากลิ่นมันน่าจะเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้คือเขาอยู่ใน favorite ของผมปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ นี่คือขวดทรงดั้งเดิมของแบรนด์ Le clche จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็น minimal minimal ได้ข่าวว่าเขากำลังเปลี่ยนดีไซน์ขวดให้มันสวยงามหรูหรามากขึ้น ก็เดี๋ยวรอติดตาม แต่ต่อไปเนี่ยคงจะหา packaging แบบนี้ไม่ได้แล้วนะ ตอนนี้ยังหาซื้อได้อยู่นะครับสำหรับตัว Quiet Vanilla ตัวนี้ลอง search ดูก็เจอครับ เข้าไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจของ Le clche นะครับ ต้องบอกว่า เพราะว่ามันมีน้ำหอมดีไซเนอร์ที่ค่อนข้างเป็น มีตำนานนะครับ แล้วก็มี ลูกหลานอยู่หลายตัวที่กลิ่นเนี่ยผมรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงคล้ายกันจังนะครับ มารู้สึกเอาทีหลัง ก็เลยสนใจนะครับ วันนี้ก็ได้ไปลองดมน้ำหอมที่เซโฟรานะครับ ก็ต้องขอบคุณทางเซโฟราด้วยให้เราเข้าไปดมน้ำหอมดีไซเนอร์แบรนด์ได้ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ ใครผมแนะนำนะ ร้านน้ำหอมที่ใจกว้างแล้วก็ไม่มารบกวนลูกค้า แล้วก็ให้เราแบบได้ทดลองน้ำหอมดีไซเนอร์เยอะมากได้แบบสบายๆอ่ะก็คือเซโฟรานะครับ ซึ่งเจ้า Quiet Vanilla เนี่ยกลิ่นมันเป็นยังไงนะครับเขาก็จะเป็นเหมือนคอนเซปต์บอกว่า ปกติน้ำหอมกลิ่น vanila เนี่ยคนจะกลัวกันว่ามันจะมึนมันหวานแล้วคนก็จะกลัวเพราะ vanila จะทำให้เกิดความแบบมึนได้ง่าย แต่ว่า Quiet Vanilla เนี่ยฉีกตรงนั้นนะพยายามทำกลิ่นหอมหวานแบบ vanila ที่เบาสบายใช้ง่าย ผมรู้สึกว่าตัวนี้ตรงโจทย์มากๆ ตั้งแต่ผมเจอ น้ำหอมตัวนี้นะครับแล้วก็ได้พูดคุยกับเบลนะครับผู้เจ้าของแบรนด์แล้วก็ผู้ปรุงนะครับน้ำหอมแบรนด์ Le clche ก็คือเจ้าของแบรนด์ Le clche นะก็เป็นน้องที่รู้จักกัน ก็เจอในงานน้ำหอมนะครับแล้วก็ได้ลองตัวนี้เป็นตัวที่ผมซื้อมาในวันนั้นเลย ก็เรียกว่าร่วมปีแล้วนะครับเป็นปีละกับเจ้าตัวนี้ แล้วก็ช่วงหลังเนี่ยรู้สึกถูกใจนะใช้มันมากขึ้นในปีที่ผ่านมาก็ใช้มันเยอะขึ้นนะครับ เขาก็จะมีความหอมหวาน vanila นิยามง่ายๆเขาคือ vanila amber สำหรับผมนะครับ มีความหอมหวาน vanila แล้วก็มีกลิ่นของความ amber มีความอบอุ่น แต่ว่าอย่างที่บอกไม่มึนไม่หนักใช้ง่ายมากๆ แล้วก็มีความสดชื่นด้วยแฝงอยู่นะครับแบบอ่อนๆทำให้มันเป็นความหอมหวาน vanila ที่ใช้ง่ายแล้วก็ไม่มึน ประเด็นที่ทำให้มาพูดกันเนี่ยเพราะว่าผมได้ไปรู้จักน้ำหอมซีรีส์หนึ่งจริงๆเขามีนานแล้วนะ คือ Line Stronger with You นะครับของ Armani หรือถ้าเรียกให้เต็มก็คือ Emporio Armani เพราะว่า Armani เนี่ยเขามี sub-brand หลายอันนะ มีแบบ Emporio Armani แล้วก็มี Giorgio Armani อะไรอย่างเงี้ยนะครับยังมี Armani Code อีกนะคือ Armani เขาก็มีวิธีการทำการตลาดแบรนด์ที่แตกแขนงหลากหลายนะครับ อัน Stronger with You เนี่ยเป็นลายน้ำหอมใหญ่ในแบรนด์ Emporio Armani ซึ่งต้องบอกว่า ผมรู้สึกว่ากลิ่นของเขาเนี่ยมันคล้ายกับ Quiet Vanilla มากๆก็ต้องยืนยันก่อนว่า อันเนี้ยแบบเนี้ยไม่ใช่ dupe นะครับคือกลิ่นมันอาจจะออกมาคล้ายกันแต่เขาเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันเหมือนกันเพราะว่า Le Clche ไม่เคยพูดเลยแม้แต่ครั้งเดียวผมเนี่ยดมจนเจอเองแล้วก็รู้สึกสนใจขึ้นมานะครับก็เลยได้ไปลองวันนี้ก็เลยได้ไปฉีดน้ำหอมเนี่ยครับ Stronger with You ตัว Original ตัว EDT อยู่ข้างนี้ ทั้งดมลงกระดาษทั้งฉีดบนแขนเลยเนี่ยกลับมาดมมาตลอดทางนะครับ ส่วน Quiet Vanilla อยู่ข้างนี้ครับ ผมจะบอกว่า ถ้า เราไม่ได้เทียบกันแบบนี้นะ มันจะรู้สึกว่าคือความจำเรากับการจำกลิ่นอย่างผมเนี่ยมันอาจจะแบบจำได้แบบเกินครึ่งแต่ว่ามันไม่ได้ร้อยถ้าเราไม่ได้เทียบกันแบบพร้อมกันอะดมสลับกันอะ เราจะรู้สึกแยกออกยากมากเพราะเราจะรู้สึกว่ากลิ่นประมาณนี้มันคือกลิ่นนี้ที่เราจดจำดังนั้นตอนผมฉีด Stronger with You EDT เนี่ยตัว Original ลงแขนหรือลงกระดาษผมรู้สึกแบบ เฮ้ยนี่มัน Quiet Vanilla นี่หว่า กลิ่นมันเหมือนกันมากเลยมันให้ความรู้สึกแบบเดียวกันนะครับก็คือ Stronger with You ก็มีความหอมหวาน vanila แล้วก็ไม่มึนเป็น vanila ที่ใช้ง่ายมีความเบามีความ amber มีความอบอุ่นนะครับมีความ เป็นกลิ่นมัสอะไรแบบนี้ลักษณะคล้ายกันเลยแล้วก็สดชื่นนิดๆนะครับ Stronger with You ก็เป็นน้ำหอมที่มีมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับก็คือมีมาน่าจะ 8-9 ปีแล้วนะมีมานานแล้วให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับ Stronger with You เนี่ยเขามี flank หรือว่าเขามีลูกหลานเยอะมาก Stronger with You ตัว Original เขาชื่อ EDT นะครับStronger with You ยังมี Stronger with You Intensely Stronger with You Absolutely ใช่ไหมที่เข้มขึ้น Stronger with You Parfum นะครับ Stronger with You ตัวที่เบาลงก็จะเป็น Stronger with You Freeze Stronger with You Only ตัวนี้เบาลงนี่5แล้วนะแล้วยังมี Stronger with You เฉพาะทางที่เป็น Stronger with You Oud Stronger with You Leather Stronger with You Tobacco Stronger with You Amber นี่นะครับเป็นลายที่รู้เลยว่าขายดีแน่นอนนะครับประสบความสำเร็จแน่นอนของ Emporio Armani เป็นลายสำคัญที่ผมมารู้จักทีหลังนะคือสมัยก่อนผมก็ไม่รู้จักนะครับแล้วก็เพิ่งมาดังในไทยช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานี่เองที่น่าจะปีที่ผ่านมามีคนพูดถึง Stronger with You เยอะ คนมีเซนส์ก็พูดถึงพี่พอ Selection ก็พูดถึงนะครับผมเองก็รู้สึกสนใจพอได้มีโอกาสไปลองดมก็เลยลองดมเลยรู้สึกว่าเอ๊ะ มันคล้ายอ่ะผมพูดอยู่ในหลายคลิปแล้วเรื่องนี้ว่าQuiet Vanilla เนี่ยมันมีความคล้าย Stronger with You แต่วันนี้ตั้งใจไปดมมาเลยนะครับแล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมก็เลยรู้สึกว่าโอเคมั่นใจแล้วว่าตัวที่เหมือนคือเหมือนตัว Original ตัว EDT นะครับแต่ Stronger with You EDT เนี่ยบอกเลยนะ เห็นชื่อมันเป็น EDT มันไม่เบามันแน่นมันติดทนมันดีมันแบบ มันไม่ควรเป็น EDT อ่ะมันควรเป็น EDP นะครับมันไม่ควรเป็น Eau de Toilette นะมัน performance ดีมากนะครับส่วนว่าบอกเอ๊ะกลิ่นมันเหมือนกันน่ะแต่มันเหมือนกันเป๊ะๆไหมถ้าเราได้เทียบกันแบบเนี้ยเราจะรู้สึกเลยว่า มันก็ จะมีความต่างกันนะครับมันไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆมันแค่คล้ายๆนะครับถ้าเราเดินผ่านคนได้กลิ่นอาจจะแยกออกยากแต่ถ้าเราดมเองเทียบกันเราก็จะรู้ได้ว่าเออมันไม่เหมือนกันนะ base ของทั้งคู่เขาจะมี vanila มี amber มีมัสอะไรประมาณนี้แนวนี้คล้ายๆกัน แต่ว่าดอกไม้เขาจะต่างกันถ้า Stronger with You เนี่ยของ Armani เขาจะมีเกาลัดใช่ไหม chestnut คนทุกคนพูดเกาลัดกันหมดแต่ผมไม่ได้รู้สึกได้กลิ่นเกาลัดผมเป็นคนกินเกาลัดแล้วก็กินเค้กเกาลัด ผมรู้สึกว่าเกาลัดอะมันไม่ค่อยมีกลิ่นขนาดนั้นมันมีรสชาติแต่กลิ่นมันไม่ได้แรงแบบถั่วชนิดอื่นๆอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ได้รู้สึกนึกถึงเกาลัดแต่ว่าดอกไม้ของฝั่ง Stronger with You เขาคือ sage กับ Lavender ซึ่งก็รู้สึกว่าเออมันมี Lavender ผสมผสมอยู่นะแต่ฝั่งของ Quiet Vanilla เนี่ย เขาจะใช้ Apple เนี่ยเขาจะมีความหวานมี Apple มี Mint แล้วก็มี Iris แต่สังเกตไหมครับฝั่ง Armani เขาใช้ Lavender กับ Sage ฝั่ง Le Closed เขาใช้ Iris เป็นดอกไม้สีม่วงเหมือนกันนะ คือถึงกลิ่นมันจะไม่เหมือนกันแต่มัน character ของดอกไม้ดูจากสีพอได้ดอกไม้ที่สีคล้ายกันเนี่ยกลิ่นมันจะไปทางเดียวกันเช่นกลุ่มดอกไม้ขาวมะลิ tuberose orange blossom มันก็จะทรงๆไปทางเดียวกันเขาเลยชอบเรียกรวมเป็นกลุ่ม ดอกไม้สีแดงสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยอย่างกุหลาบ peony อะไรอย่างเงี้ยก็จะไปทางเดียวกันถ้าดอกไม้ม่วง violet จะ ไอริสลาเวนเดอร์ก็จะไปทางเดียวกันถึงจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับโน้ตเขาก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวแต่รวมๆออกมาแล้วเนี่ยมันให้ความหอมหวานสบายใช้ง่ายสดชื่นนะครับคล้ายกันเลยเรียกว่าดีทั้งคู่นะครับใครใช้ Stronger with You Happy ก็ใช้ไป ใครใช้ Le Closed Quiet Vanilla หรือสนใจแบรนด์ Le Closed ผมจะแนะนำเลยว่าลองตัวนี้ตัวนี้ดีมาก นะครับก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมพูดถึงบ่อยๆสำหรับ Le Closed นะครับ ทีนี้นอกจากวันนี้เราพูดถึง2น้ำหอมแล้วนะไปดมมาเล่าแล้วเนี่ย ก็อยากจะพูดถึง MFK เพิ่มซะหน่อยไหนๆก็พูดเรื่องน้ำหอม vanila amber vanila amber เนี่ย น้ำหอม amber เป็นน้ำหอมที่สีทองสีแบบเนี้ยนะครับไม่ใช่ทั้งหมดแต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นน้ำหอม amber จะสีนี้ ของ MFK เนี่ยมีน้ำหอมที่มีความอยู่ในกลุ่ม vanila หรือ amber รวมกันที่ผมหยิบมาพูด4ตัว ผมเคยเทียบ Quiet Vanilla กับ vanila สดชื่นของ MFK ก็คือตัว Aqua Vitae ที่เป็น Cologne Forte นะครับ ผมเคยเทียบขวดก็คล้ายๆกันนะทรงคล้ายๆกัน กลิ่นก็มีความเบาเป็น vanila ที่ใช้ง่ายเหมือนกัน แต่ถ้าพูดตรงๆ พอมาเทียบตอนนี้ Quiet Vanilla จะไปคล้าย Stronger With You มากกว่านะคะที่ Aqua Vitae เนี่ยเขาจะมีความสดชื่น เขาจะมีความ fresh กว่า เพราะว่าลายเขามันลาย aqua เนาะมันมาขายความสดชื่น ก็จะเบากว่านะครับ แต่ว่าอันนี้คือน้ำหอม vanila ของ MFK แต่น้ำหอม vanila amber MFK เนี่ยมี 3 ตัวนะครับ ตัวที่คนรู้เป็นที่รู้จักกันก่อน ถูกเปรียบเทียบกันก่อนก็คือกรองซัว ตัวนี้คือแกรนซัวนะครับ หรือว่ากรองซัวของ MFK นะครับ มีมานานแล้วก็โด่งดังคนไทยก็รู้จักกันน้ำหอมสีนี้ของ MFK เดิมมีตัวนี้ตัวเดียว เป็น vanila amber แต่ amber เขาจะหนักเขาจะเข้ม ต้องฉีดลงผิว amber จะ soft vanila จะออกมา ถ้าฉีดลงกระดาษเนี่ยจะได้กลิ่น amber หนักมาก vanila จะไม่ค่อยได้กลิ่น จะรู้สึกต่างกันเมื่อฉีดบนผิวมันจะละมุนมันจะใช้ง่าย ตัวนี้คือกรองซัว แต่ MFK ก็มี vanila amber อีก 2 ตัวออกมาตามหลัง ออกมาพร้อมกันเลย 2 ตัวนั้นอยู่ในคอลเลกชัน My Very Intimate Perfume ตัวกลิ่นอ่อนใช้ง่ายคือ Reflet d'Ombre ตัวนี้เป็นตัวคืนชีพมาจากมันเคย discon ไปแล้ว มันเป็นน้ำหอม Exclusive ที่ MFK ทำให้กับการครบรอบของห้าง Harrods ที่อังกฤษนะครับ Reflet d'Ombre เขาบอกเป็นการกำเนิดใหม่ของ Sel de Gum ที่เป็นทำให้ห้างมอสโก แต่กลิ่นก็ไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆ Sel de Gum จะ bright กว่านะครับตัว Reflet d'Ombre ตัวนี้ก็เป็น vanila amber เห็นไหมดูสีสิ มันเหมือนกันเลยเห็นไหมเนี่ยมันจะทรงเนี้ย มันจะทรงเนี้ย น้ำหอม vanila amber เนี่ยมันจะสีประมาณนี้ แต่ตัวนี้ก็จะเบานะครับ จะมีความเบา จะมีความสาบ จะมีความมัส ในขณะที่ตัว vanila amber ที่เข้มที่สุดของ MFK นะครับ คือ My Very Intimate Perfume Collection เหมือนกันตัว Absolu Pour le Soir นี่ตัวนี้ครับ Absolu Pour le Soir ผมเคย review ไปหมดแล้วนะ ตัวนี้จะ Beast Mode มากๆ จะ Amber หนักมาก สาบมาก กลิ่น Animalic แรงมาก เรียกว่าใครใส่นี่ต้องสู้น้ำหอมแรงๆได้ ตัวนี้ก็คือโหดสุดในบ้านนี้ ความหวานอะไรเนี่ยเขาจะน้อย เขาจะเป็นความหวานน้อยนะครับ ตัวนี้หวานน้อยสุด กรองซัวก็อยู่ตรงกลาง ถ้าเรียงตัวนี้อ่อนสุด ตัวนี้ตรงกลาง ตัวนี้เข้มสุดสำหรับบ้าน MFK นะครับ ก็หยิบมาพูดคุยกัน เพราะว่าวันนี้เรา นี่พระเอกของเรานะ เราพูดถึงน้ำหอมสไตล์ vanilla amber นะครับ ก็เลยอยากเอามาให้ดู เห็นไหมว่า เนี่ยเทียบสีนะก็จะรู้สึกแบบ ดูสิ ดูมันพวกเดียวกันขนาดไหนนะ <laughs> นะครับเอามาเล่าสู่กันฟังนะก็หวังว่าจะสนุกสนานนะครับแล้วก็ใครอย่างที่บอกใครสนใจแบรนด์ Le Clche ใครชอบกลิ่นน้ำหอม vanila โอ้โหไม่พลาดไม่ได้เลยนะอยากให้ลองตัวนี้มากๆว่าคุณจะชอบไหมรู้สึกยังไงนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับสามารถจะเป็นกำลังใจให้ผมได้ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืม Subscribe ช่อง YouTube แล้วก็ TikTok ของ JayJarern ด้วยตอนนี้ไปทำ TikTok เพิ่มแล้วนะครับแล้วก็ผมก็จะทำสลับกันนะคอนเทนต์จะเป็นแนวนอนแบบเดิมจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ดูบนมือถือได้แบบเต็มจอก็แล้วแต่จังหวะโอกาสเพราะต้องบอกว่า หลักคือผมก็อยากจะทำพอทำคอนเทนต์บน TikTok ก็อยากจะทำสไตล์ TikTok นะครับมากขึ้นเป็นการถ่ายแบบแนวตั้งจริงๆก็มีข้อดีอะไรของมันหลากหลายเลยถ้าเป็นแนวนอนมาตั้งใจลง YouTube เวลาขึ้น TikTok มันสามารถจะกดเพื่อดูเต็มแบบแนวนอนได้มันดู TikTok เนี่ยฟีเจอร์ดีมากครับต้องบอกว่าเหตุผลนอกจากตั้งใจทำให้กับแพลตฟอร์มต่างๆให้มันดูมีความแบบเหมาะกับแพลตฟอร์มนั้นๆหรือการดูบนมือถือเนี่ย อีกส่วนหนึ่งก็คือเวลาผมถ่ายด้วยแนวตั้งเนี่ยผมใช้โทรศัพท์ iPhone ถ่าย แล้วก็ใช้ไมค์ เนี่ยครับใช้ DJI ง่ายๆเลยคือง่ายมาก ตั้งกล้องเสียบไมค์เปิดอัดทำได้ทันทีนะครับเปิดไฟนิดนึงผมไม่ต้อง set up อะไรแต่เวลาผมจะถ่ายแนวนอนเนี่ยผมต้องเซตพื้นที่ผมต้องตั้งขาตั้งกล้องต้องไปเอาไมค์โซนี่มาติดตั้งต้อง test ต้อง set up ต้องต่อมือถือ เวลาในการเตรียมการเรียกว่าคนละเรื่องเลยอันนั้นต้องครึ่งชั่วโมงขึ้นนะครับในการ set up เตรียมต้องมีแต่อันนี้ไม่ถึง5นาทีผมอยากถ่ายผมสามารถตั้งปุ๊บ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 กดถ่ายได้เลยก็ทำให้ผมสามารถจะทำกลับมาทำคอนเทนต์ได้มากขึ้นอย่างที่เห็นว่าช่วงหนึ่งผมแบบออกคอนเทนต์ทีเลยอีกช่วงหนึ่งก็หายไปเลยเพราะว่างานเยอะมากครับทำงานไม่ทัน <laughs> แล้วก็ไม่มีเวลานะครับอยากยังคงอยู่ยังคงออนไลน์ยังคงมีชีวิตอยู่และยังคงอยากทำคอนเทนต์ก็อาจจะมีช่วงที่ passion เรามาอาจจะ drop ไปบ้างนะแต่ว่าก็ยังอยากทำนะครับแต่แค่ยังหาวิธีที่จะทำให้มันลงตัวไม่ได้ตอนนี้พอได้เจอแล้วอะก็ดีใจมากครับอุปกรณ์อะไรก็มีพร้อมก็เลยรู้สึกว่ามาพูดคุยแบบเนี้ยเหมือนคุยกับเพื่อนๆผมจะไม่ได้ไลฟ์สดผมไม่ค่อยสะดวกที่จะไลฟ์เท่าไหร่เพราะว่าเวลาเรามันไม่ค่อยลงตัวนะครับที่จะมีเวลาว่างนานๆที่จะไม่มีใครมารบกวนทีนี้ก็มีคนถามอะว่าจะไม่พูดแล้วพูดซะหน่อยก็ได้ <laughs> แบบคลิป favorite ใช่ไหมครับผมไม่ได้ใส่เสื้อแล้วก็ถ่ายมีคลิปที่เปิดฝา MFK ให้ดูก็ไม่ได้ใส่เสื้อคือ ในตอนผมใช้ชีวิตเนี่ยผมนอนเนี่ยผมพักผ่อนปกติผมจะไม่ได้ใส่เสื้อนะครับแต่เวลาตั้งใจถ่ายคอนเทนต์แนวนอนของช่อง JayJarern ใน YouTube เนี่ยผมจะมีชุดฟอร์มก็คือเสื้อเชิ้ตตลอดจริงๆก็คือใส่แต่เสื้อนะ กางเกงไม่ได้ใส่ <laughs> ก็มันไม่เห็นนี่ใส่แค่เสื้อนะครับอย่างที่บอกอ่ะผมอยากให้มันง่ายแล้วมันก็ ไม่อยากจะเตรียมการมากเราผมเน้นที่จะเล่าเรื่องเน้นคอนเทนต์ไม่ได้เน้นเรื่องนี้แล้วก็วันถ่าย favorite ก็แบบเสร็จธุระเสร็จงานมาเหนื่อยก็จะพักแล้วแต่ว่าที่เห็นเนคไทเพราะว่ามันไม่มีที่หนีบไมค์ครับมันก็เลยแบบเอ๊ะเอาไงดีก็เลยนึกสนุกว่าผูกเนคไทดีกว่านะครับก็มีเนคไทเหมือนเสื้อโปร่งใส <laughs> ไม่เห็นเสื้อแต่ผมก็ชิวๆนะมัน ก็อาจจะแปลกตาหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับใครมาดูแล้วตกใจ แต่ก็จาก feedback ก็มีคนชอบมีคนไม่ชอบอะไรแบบนี้ยังไงก็เป็นตัวผมนะแล้วก็ เป็นตัวเราจริงๆนะครับเป็นแบบที่ผมเป็นแล้วก็ผมรู้สึก relax นะครับแล้วก็อยากให้เน้นที่เรื่องราวนะครับที่ผมถ่ายทอดนะครับ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวจะได้เจอผมในชุดไหนยังไงเนี่ยก็ลุ้นๆกันไปเป็นเทปๆแล้วกัน <laughs> โอเคยังไงขอบคุณมากๆครับแล้วพบกับผม JayJarern ในรายการหอมไหมครับได้ใหม่ในเทปหน้าสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วสวัสดีครับ